ครับขอบคุณทนายด้วยนะครับขอบคุณทนายตั้มขอบคุณพี่มนัสนะครับ พี่มนัสโกนุชที่มีส่งทนายมาช่วยผมนะครับ
ใน อืม
ก็ถือว่า เป็นพี่ชายที่น่ารักมากขอบคุณมากนะครับ
ในย้อนกลับมาคำแรกที่พี่เสกบอกว่าไอ้วันเนี้ยซึ่งมันเป็นความตื่นเต้นที่หัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยความหมายมันคืออะไรครับพี่เสก
โอ้โหถ้าผม ก็เป็นออกอีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่รู้จะไปทางไหนเลยเพราะว่าครอบครัวก็ตอนนี้ก็ กำลังค่อยๆปรับกันนะครับอย่างที่ทราบกัน ก็น่ากลัวเหมือนกันกลัวตั้งแต่ตอนออกมาจากบ้านแล้วนะฮะแต่พอ คุณทนายเขาบอกว่าปลอดภัยนี่ผมดีใจมากครับ
อืม
ครับ
หมายความว่าคุณพี่เสกก็คิดลบอยู่ใช่ไหมว่าวันนี้มันจะเกิดสิ่งที่ไม่ดี
มีครับมีได้ทั้งสองอย่าง ได้ทั้งสองอย่างแต่บังเอิญผมออกทันทีนะครับ
อืม
ก็เลยปลอดภัย
มีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมพี่
ผมขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณผู้สื่อข่าวขอบคุณแฟนๆเพลงแล้วก็ขอบคุณท่านทั้งหลายที่ให้กำลังใจผมเข้ามานะครับ ผมก็คงจะ ขอโอกาสท่านผู้พิพากษาอีกสักรอบหนึ่งนะครับขอบพระคุณมากครับผมขอลาเลยนะ